งานมรดกโลกยอยศยิ่งฟ้า โง่ตรงนี้เป็น ตรงที่เขามาถ่ายรูปกันเขามี มีแบบประดับไฟสวยงามอยู่แบบสไตล์ประมาณตลาดย้อนยุค โหตรงนี้สะพาน สะพานนี้คนเพียบเลย อ๋อเดินย้อนไหมครับ <laughs> น้องก็กลัวนั่งมาก็กลัว ก็เป็นสไตล์ตลาดย้อนยุคครับฝั่งนี้
วันนี้แต่ดีใจนะถึงชอบ ขอบคุณด้วยครับ สามารถเข้าไปเที่ยวชมนะครับในตอนกลางวันนะฮะได้นะครับเข้ามีมุมถ่ายภาพเยอะเลย แต่งชุดไทยสวยๆนะฮะเข้าไปถ่ายภาพเป็นคู่หรือว่าจะมาทำ
ตอนนี้ผมเดินมาอีกโซนเนาะ เป็นโซนที่ อยู่ตรงฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งของวัดพระรามนะครับ อยู่คนละฟากกับที่เราไปเดินดูตรงของกินตรงนั้น ตรงนี้น่าจะเป็นแบบโซนที่แบบเออ ตอนแรกว่าจะกลับแล้วก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้ให้ชมดีฝ่า เพราะเรายังเดินไม่ทั่วเลย โอ้ฝั่งนี้ไม่ได้เดินมาเนาะ โอ้นี่เรือ เป็นเรือสุพรรณหงส์เนาะ อยู่ในน้ำเลย โอ้ โซนนี้คนก็เยอะเหมือนกันนะครับ โซนนี้เอาจึง <coughs> โซนนี้น่าเดินฝ่าตรงนู้นนะ มันบรรยากาศสวยไฟเยอะเลย คนเยอะมากเลยนะทุกคน ข้างบน ข้างบนนั้นจะเป็นสุ่ม สุ่มไก่ แล้วก็มีหลอดไฟ ข้างล่างก็จะเป็นพวกนี้ครับ ของ เป็นของแบบ handmade เนาะแล้วก็เป็นพวกขนม ขนมโบราณอะไรประมาณนี้ พวกต้นไม้ขายอะไรประมาณนี้ มะพร้าวปั่น ตรงนี้เป็นของแบบขนมขนมโบราณแล้วก็พวกผลไม้ อืมตรงนี้บรรยากาศดีนะทุกคน บรรยากาศแบบเออ ดู น่าเดินครับ <laughs> เพราะว่าตรงนี้โซนนี้น่าเดินมากเลย อ๋อรถรางเขาเริ่มจากตรงนี้ครับทุกคน รถรางเขาเริ่มจากตรงนี้ไปอีกโซนหนึ่งเออ เดี๋ยว ใช่ใช่เดี๋ยวขากลับแล้วขึ้นรถรางเลยดีกว่า อ๋อ งานมรดกโลกยอยศยิ่งฟ้า โง่ตรงนี้เป็น ตรงที่เขามาถ่ายรูปกันเขามี มีแบบประดับไฟสวยงามอยู่ นี่ก็เป็นน้องกระต่ายนะ อยู่ น้องกระต่ายอยู่ตรงกลางไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงิน อันนี้ก็จะเป็นแบบอุ้ยมด มดขยับได้เนาะ โอ้ตรงนี้เขาประดับไฟสวยนะทุกคน เขาทำให้ผึ้งขยับไปอีกได้นะ เออเขาถ่ายตรงนี้ สวยมากเลยครับทุกคน โอ้อุโมงค์ไฟ อุโมงค์นี้นะครับเป็นอุโมงค์ที่เขามาถ่ายรูปกันเลย โอ้สวยมากเลยอ่ะ อุ้ย มีจุดพลุอีกแล้ว สวยสวย เดี๋ยวหันไปดูเงี้ย เป็นโซน เขาประดับได้สวยมากเลยครับ เออ โซนนี้เขาท่าอยู่ สวยสวย เดี๋ยวเราไปดูในอุโมงค์ไฟกัน ฮะ ไม่เป็นไรนี่เดินได้เดี๋ยวขากลับนั่งรถราง มีชุดไทยชุดไทย แต่งแต่งชุดไทยมาถ่ายภาพโอ้อุโมงค์ อุโมงค์ไฟสว่างไสว ได้ยินเสียง ใครพี่อ่ะ โอ้ในนี้สวย อุโมงค์ไฟตรงนี้สวยทุกคน เป็นจุดที่เขา ถ่ายรูปกันนะ เพียบเลย คนมาถ่ายภาพกันในนี้ นี่คือแบบโอ้ ยก production กันมาถ่ายรูปเลยครับ นี่ครับ ออกมาจากซุ้ม ซุ้มอุโมงค์ไฟแล้วครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูในงานกันดีกว่า โอ้ ตรงนี้ก็อีก โอ้ ตรงนี้อีกไกลเลยนะทุกคน เดินย่อยไปแล้วกันครับ โอ้ โซนนี้ของน่ากิน น่าจะเป็นแบบพวกอาหารโบราณเลยนะ อาหารไทยแบบ เฮ้ยมีอันนี้ด้วยเขากระจับ จับ ไม่ไม่ได้กินนานแล้วครับกระจับ มี ขนมโบราณโบราณล้วนๆเลย ทองม้วนสด บรรยากาศตรงนี้สวยกว่าตรงนู้นครับ เดินชม เฉาก๊วย เฉาก๊วยก็น่ากินนะ โอ้ พอดีไม่ได้หาข้อมูลก่อนนะว่าฝั่งนี้มีของของน่ากินเยอะเมื่อกี้ก็เลยซัดก๋วยเตี๋ยวไปแบบจุกเลย อย่างนี้น่าจะเผื่อท้องไว้กินแถวนี้บ้าง ไข่ปลาหมึกทอด เออตรงนี้จะทำเป็นธีมแบบมาตลาดโบราณโบราณ ทำแบบแนวไทยๆครับผมตลาดไทยๆขนมก็เป็นขนมขนมโบราณโบราณเลย อืม โซนโซนนี้น่าเดินกว่าโซนนู้นนะ ยอย่างเนย รวมทอด แคบหมูติดมัน พันตะไคร้ยกเข่งอ๋ออันนี้เป็น ข้าวเหนียว หมึกยัดไส้นะครับ โอ้ตรงนี้ ตรงนี้น่าเดินอ่ะมีเจ้าของน่ากินก็เลย โอ้ปลาหมึก หมึกย่างเตาถ่าน จ้าหมึกตัวใหญ่ๆ ทอดมัน ลูกชิ้นปลากายลวกจิ้ม บางร้านก็เก็บแล้วเนาะหมดแล้ว เฮ้ยอันนี้ ยำสามกรอบโอ้ ดูสไตล์แบบโบราณโบราณครับ โอ้ตรงนี้โซนนี้คนเยอะ
โอ้โหตอนนี้คนเยอะมากเลยอะ
เดี๋ยวขาขาขากลับนั่งสามล้อถีบกลับ
อืม คุณด้วยคุณความใหญ่ด้วยคุณ ครับผมแล้วก็จะมีรถจักรยานยนต์ด้วยจ๋าจ๋า ครับผม ขอคุณพ่อคุณมีความสุขมากๆนะครับผม
บาร์บีคิว
เอาอีกครับ
เฮ้ยขนมขนมโบราณครับวันนี้ กะลอจี้นี่
สวัสดีด้วย
ตรงนี้คนเยอะมากเลยเดินเบียดกันมากเลย น้ำมะพร้าวปั่น โอ้ คือคนคนเดินแบบ ไฟไฟไปไฟมาแล้วเราก็เดินลำบาก โอเคเราเดินเลี่ยงมาแล้ว
สวัสดีครับ
เดินในที่ที่คนเยอะๆก็ประมาณนี้นะครับ บางทีเราก็จะรีบเดินแล้วรีบถ่ายบรรยากาศ แต่ก็ติด เฮ้ยอันนี้เจดีโอ้ ประดับไฟที่เจดีสวยเลย
แดกเรียบ ตอนนี้รู้สึกมึนๆยังไงก็ไม่รู้เพื่อน ต่อมาหน่อยนึง มาเจอผู้หญิงคนนึง รูปร่างหน้าตา
มีการแสดงด้วย
แถวย่านบ้านนี้อยุธยาเขาลือกันหนาหู ว่ามึงเพื่อนรักของกูสวยที่สุด
สวยที่สุด
ยืนโชว์ตัวหน่อยยืนบนเตียงยืนบนเตียง
นี่ยืนตรงนี้ก็พอบนเตียงจะหัก
รูปร่างเพื่อนเนี่ยสวยที่สุด
สวย
สวยไม่มีที่ติ
สวยไหม
ไม่น่าติ รวมๆไม่น่าจุติลงมาได้
ไอ้ตัวเนี่ย มึงเป็นเพื่อนกูเนี่ยมึงพูดดี
แต่เขามึงสวยไงเพราะแถวย่านบ้านนี้มีมึงคนเดียว
มีกูคนเดียวใช่
แต่ผู้หญิงแรกกิเล
กิเล
มันไม่ได้มาคนเดียวเว้ย
มันไม่ได้มาคนเดียว
มันมากับผู้ชาย
มันมากับผู้ชายมันมากับ
โอ้ตรงนี้โล่งแล้วครับ ตรงนี้คนไม่ได้
รูปร่างหน้าตาหล่อธรรมดาเลย
ก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บแล้วก็ พวก แซลมอนดองอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น น้ำ นี่ขนมโบราณ อันนี้อันนี้เป็นวันแบบวันวันพุธนะครับวันธรรมดา โอ้แต่คนเยอะมากเลยครับ ก็ยังเหลือเวลา ยังเหลือเวลาอีกประมาณสี่วันก็ยังมี เวลาในการเข้ามาเที่ยวที่นี่ครับผม เดี๋ยวกลับไปผมอัพอัพคลิปเลยนะให้ทุกคนได้ชมจะได้ ดูได้ตามรอยมาเที่ยวกัน บรรยากาศสวยงามมากครับทุกคน นี่เนาะบรรยากาศประมาณนี้เลย นี่ก็เป็นผัดไทย คือแบบ คือแบบประมาณว่าคนแบบเยอะจริงๆครับเดิน เดินหลบซ้ายทีขวาทีอะไรก็ยัง เดินลำบากเลยครับ คือก็อยากจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมนะแต่ว่า คนเยอะครับโดนเบียดไปเบียดมาแล้วก็บางจุดก็ ถ่ายไม่ได้
เอาล่ะนะถนนกินเส้นไปแล้วไอ้นะตลาดไป
ข้าวหลามนะครับอันนี้
ครับผม
อ๋อตรงนี้เป็นแบบสไตล์ประมาณตลาดย้อนยุค โหตรงนี้สะพาน สะพานนี้คนเพียบเลย อ๋อเดินย้อนไหมครับ อันนี้เดินข้ามสะพานนะโอ้โหคนเยอะมากไม่รู้ว่า สะพานไม้จะรับน้ำหนักได้ดีแค่ไหนนะครับ รู้สึกได้ถึงการสั่นๆอยู่นะ สะพานค่อนข้างสั่นเนาะ
มันจะที่ไหน มันจะแพงสิบสาม เขาเขาจับผมเลี้ยงคุณเองไม่รู้จักผม อาหลานไม่ยอมปล่อยเลยนะเอาคนนี้ที่บ้านมาด้วย
ตอนนี้ดิฉันได้ทิปจากชาวสิงคโปร์มาหนึ่งร้อยบาท ดิฉันจะขออนุญาตเอาให้น้องช้างดีกว่า
เอาได้เลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปให้ฝั่งคาดูนบ้าง
อ่า ได้ได้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะตอนนี้ชมบรรยากาศภายในงานของเรากันไปก่อนนะคะสำหรับ
ครับผม
พี่ๆนักแสดงน้องๆนักแสดงด้านหลังนะคะอ่ะเดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันไปก่อนคุณชาที่กำลังก่อนที่มันเขาไม่ให้ดัมโบ้
แสบอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเขาก็ไปลงขันแบ่งกันคุณเอาเส้นไหนก็ได้เส้นไหนก็ได้ ใช่แล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวเขาก็ไปลงขันแบ่งกันนะครับผม
โอ้ ฝั่งนี้จะเป็น ไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันปะ
ผมนี่เดี๋ยวคุณให้ช้าเดี๋ยวผมไปให้มาเอาแบ่งกันแบ่งกัน
ฝั่งฝั่งนี้เขามี
อ่า
มีให้ขี่ม้านะขี่ม้าถ่ายรูป
อ่า
<laughs> น้องก็กลัวนั่งม้ากลัว
อ่ะนะครับผมนะเดี๋ยวย้ำกันอีกรอบแล้วกันนะครับสำหรับการแข่งเรา
ก็เป็นสไตล์ตลาดย้อนยุคครับฝั่งนี้
ธันวาคมนี้
เมื่อกี้ได้ลองดูป้ายแล้ว
ใครอยากจะมารับชมเนี่ยสามารถหา
โอ้โหคน คนเยอะทุกโซนเลยบอกตรง คือถ้ามาเที่ยวจริงๆแบบเดินไม่ไหวจริงๆเนาะหลายโซนมาก แต่ละโซนนี่โอ้โหไกลๆกันเลยครับ
อ๋อ แหม คุณทีก็ไปเลย อ๋อ นะครับผมนะตอนนี้ก็ตามแม่ด้วยนะครับโอ้โหตรงนี้ว่าพี่น้องให้กำลังใจหลายที่สุดเลยนะครับเราจะเปิดโอกาสให้กับทุกท่านได้ถ่ายภาพกับนักแสดงแล้วก็น้องช้าง
โซนนี้ก็จะมีการแสดงครับเดี๋ยวไปดูการแสดงกัน
ที่ในการ
ตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่ายังมีการแสดงอีกไหมเพราะว่า ตอนหัวค่ำเราไปเดินอยู่ฝั่งนู้นเนาะ นี่ครับ โอ้ของกิน มีรถรางบริการเดี๋ยวเราต้องนั่งรถรางกลับแล้วครับ รอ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  คิวคิวคิวรถรางเพียบเลย
ผู้จัดการบริษัทเวิร์คเอกมีเดียจำกัดนะครับทีมงานเอฟซีบริษัทชาติและจุดไฟเนอร์ผู้กำกับตัวอัครภาพของเรานะครับและนักแสดงน้องๆทั้งหลายเนี่ยคือพี่น้องชาวอยุธยาทั้งสิ้นเลยด้วยครับ
ไม่มีรถบริการคงไม่ไหวเนาะมันไกลมากเลยครับ เดิน
อ๋อนี่
คนอยุธยา
เดินไกลๆ
ถูกต้องเลยนะเรียกว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวอยุธยา
นี่ใครอยากเห็นผู้กำกับนี้ใครอยากเห็น
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในครับผม ด้านในมีอะไร
นะคะเขาเอาลูกมาแสดง
นะฮะช่วงนี้ก็อยู่ด้วยกันนะครับใครที่ลงมาจากอัฒจันทร์นะครับสำรวจทรัพย์สินของท่านหากตกหล่นหรือว่าหายไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้แล้วก็ไปติดต่อรับได้ที่บริเวณประตูทางออกด้านหน้าได้เลยนะฮะ
และผู้กำกับของเรานะคะ
จ๋า
พี่ตูนเป็นยังไงบ้างคะมีอันชุมในปีนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไง ทางเราก็ต้องขอบคุณพี่ตูนด้วยนะ
ถูกต้องแล้ว
แนะนำ
ตรงนี้มีน้องช้างนะถ่ายรูปนะ
เลยว่าในฉากแต่ละฉากเนี่ยต้องใช้
อืม
เป็น
ต้องแสดงอารมณ์อย่างไร
อืม
นะคะต้อง
มีน้องช้างให้ถ่ายรูป
detail เรื่องของเสื้อผ้าก็ดูเองด้วย
ครับผม
นะอย่างครูบาสเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ
อันนี้คือเสื้อผ้าสวยนะคุณนะฮะแล้วก็รวมไปถึงถ้าเกิดว่าใครนะฮะอยากจะแต่งชุดไทยๆแบบนี้บอกเลยนะว่าเหลืออีกไม่กี่วันคุณ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับ
นะครับธันวาคม นี่ พี่สาวเพื่อนพี่สาวผมแต่งชุดไทยมาด้วยแต่ว่าไม่ใช่คนไทยแต่ว่าเขาเขาเขายังไม่เปิดเผยตัว แต่คุณคุณคุยสักหน่อยนี่นี่นี่ท่านนี้ท่านนี้มาจากอ่านี่มาจากที่ไหนนะฮะ
こんにちは
Where you come from?
ใช่ มา มาไม่ทันแสดงครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ที่ยังหลงเหลืออยู่
เขาบอกว่า
ครับ
เขาเอ่อรู้สึกว่าการแสดงมัน amazing มาก
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าเขาชอบเอ่อน่าจะเป็นพลุอะไรพวกเนี้ยนะคะดูดูแบบตื่นตาตื่นใจแล้วเขาบอกว่า
อ๋อ
exciting ด้วยคือว่ามันมีความตื่นเต้น
เออ
Sometimes exciting is about a fireworks uh, uh, the fighting
การต่อสู้นะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวมา
So now you know
รอถ่ายรูปกันอย่างเดียวแล้วตอนนี้
the same like a kung fu in China, you know. So different a little bit. Yeah. So tomorrow you can join the show too. Oh, I join the show. Because in the uh, in the story we have another actors in Chinese, in Chinese gesture. If you come tomorrow,
เดี๋ยวเราเดิน
thank you.
อ๋อ ว่ายังไงฮะแปลให้ผมฟังอีกหนึ่งรอบด้วย
เดินเก็บบรรยากาศวันนี้ผมมาดูไม่ทันแสดงนะ ไม่รู้ด้วยว่ามีแสดงตรงนี้
โอเค เออ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเก็บ
อ๋อขอบคุณด้วย
เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคน
ภาษาไทยได้นะภาษาไทย อืมก็นี่คุณเห็นไหมชุดเนี่ยไม่พร้อมเลย วันนี้
วันนี้ฉันดีใจนะฉันชอบ
เอ่อ อ่า ขอบคุณด้วยครับนี่จริงๆแล้วท่านนี้นะครับก็เลยได้ชมกันเป็นสีเสียงเลยนะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราสองคนอาจจะต้องหมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้สำหรับในวันนี้นะคะ
ครับ
เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณนั้นจะประทับใจกับการแสดงของเราในทุกๆรอบแล้วก็ทุกๆวันค่ะวันนี้ชนะเปียพันธ์พินทองค่ะ
ผมเข้มมันทะลุไปอีกนะครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในรอบวันพรุ่งนี้เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
นี่เป็นฉากที่เขาไว้ใช้แสดงนะ มาไม่ทันไม่เป็นไรครับผมก็เอามาถ่ายรูปคู่กับนักแสดงไปเมื่อกี้ นี่ครับ อันนี้ก็ดับไฟแล้วนะครับดับไฟปิดแล้วจบการแสดง เดี๋ยวเราเดินออก
เขาต้องซื้อบัตรเข้านะแต่ถ้าเสา
เดี๋ยวเรารอขึ้นรถรางกลับครับ เพราะว่าเรามาดูแสดงไม่ทันก็เอามาถ่ายบรรยากาศตรงโซนนี้เนาะเป็นแบบตลาดธีม ตลาดย้อนยุค ข้างหน้าไกลๆนู่นเลยเป็นซุ้มไฟที่ผมเดินมาตอนแรกฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยร้านขายของขายอะไรประมาณนี้ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรารอขึ้นรถรางกลับ นี่ครับจุดนี้ครับขึ้นรถราง
ใช่ใช่ใช่
การนาบเหล็กแดงด้วยนะคะนาบเหล็กแดงเนี่ยก็เป็นการผ่อนคลายนะคะนวดผ่อนคลายโดยใช้ความร้อนจากไฟนะคะจากภูเขาจากเหล็กเนี่ย
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ได้ไหม
อยู่บนเตาไฟ
เปลี่ยนให้ภาพมันเปลี่ยนได้ไหม
ความร้อนจากตรงนั้นนะคะ
และอย่าไปตนนะ ถ้าไปงานมรดกโลกก็ฝากซื้อผัดไทยด้วย
แม่จ๋าหนูเอาชื่อนี้ไปอวดแม่หนูนะจ๊ะ
อันนี้ก็เดินกลับแล้วครับผม บรรยากาศ ไปแวะถ่ายรูปแล้วก็นั่งเล่นด้วย ตอนนี้ก็เดินกลับแล้ว บรรยากาศตรงนี้คนยังเยอะอยู่ ตอนนี้เริ่มแบบเดินไม่ค่อยไหวแล้วครับ ไกลมากเลย จะขึ้นรถรางก็โอ้โห คิวยาวครับ ขึ้นยาก รอคิวนาน พอใกล้ถึงคิวก็โดนแทรกก็ไม่เป็นไร เดินดีกว่าฮะ ไม่อยากรอแล้ว แล้วจอดรถไกลด้วย ตอนแรกคิดว่าไม่ไม่ฟ้างไม่ไกลเท่าไหร่ พอมาเดินจริงโอ้โหกว้างมากครับ ยาวมากทางเดิน โซนตรงนี้คนยังเยอะอยู่นะครับ นี่ ตรงนี้เป็นจุดที่เขาประดับไฟสวยเลย แล้วก็มีคนมาถ่ายรูปกันตรงนี้เยอะมาก โอ้เดินไกลมากเลย
บอกต่อครับ มาแล้วครับพี่มากันอีกแล้วนะครับผม
ตอนนี้ก็เดินไปตรงนี้แล้วนะครับ
ขวัญใจปลาหมึกย่างมาแล้วครับพี่
จะเดินกลับไปที่รถ
ย่างกันใหม่ๆแล้วร้อนด้านนี้เลยนะครับ แวะมาชิมกันก่อนได้เลยนะครับพี่น้ำจิ้มรส
ข้างหน้าก็มีงานอีกเนาะ เดี๋ยวลองเดินไปดูก่อน โซนเยอะมากครับทุกคน มีหลายโซนเลยที่นี่ เดิน คือแบบเดินแบบล้ามากครับ โอเคนะทุกคน ตอนนี้แบบล้ามากเลย นี่เดิน เดินกลับแล้วนะครับ กลับรถ จุดนี้ก็เป็นจุดนี้เขาเรียกว่า ผมเรียกไม่ถูกอะ <laughs> เขามาถ่ายรูปกันอะ มีป้าย ยอยศ อะไรเอ่ย ยอยศยิ่งฟ้าเออมีป้ายยอยศยิ่งฟ้าอยุธยาเนาะ ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ลานวัฒนธรรม ในลานวัฒนธรรมผมไม่ได้เข้าไปแล้วนะครับไม่ไหวจะเดินแล้วก็เดี๋ยว โอเคเท่านี้ก่อนพอปิดคลิปเท่านี้นะทุกคน ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันเยอะเลยวันนี้ยาวๆถ้ามันยาวมากเดี๋ยวผมจะทำเป็นสองคลิปนะก็ ปิดคลิปที่นี้กันนะครับผมสวัสดีครับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราพาไปเที่ยวที่ไหน
แล้วเราก็ไปเดินจากตรงนี้ขึ้นมา